แล้วไม่รู้จะข้ามได้หรือเปล่า
ที่ป้าประสบปัญหากับที่หมู่บ้านที่สร้างใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วทีเนี้ยบ้านป้าได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะ
เนี่ยห้องน้ำไม่ใช้ไม่ได้มาตั้งแต่46นะ64นะ
ค่ะ
ใช้64ใช้ไม่ได้แล้วมาทุบอ่างเนี่ย2 หนแล้วทุบอ่างเสร็จแล้วก็ใช้ไม่ได้แล้วเขาซื้อกระป๋องมาให้ใช้
อืมเพราะอะไรป้าที่บอกว่าใช้ไม่ได้เนี่ยคือมันยังไงอ๋อรั่ว
มันรั่ว มันรั่วมันซุดเสามัน
ไหนรั่วตรงไหนป้าเดินพาดูหน่อย
เนี่ยไอ้เนี่ยมันรั่วอันนี้เขาทำไม่แต่จะใช้
มันร้าวอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่มันซุดแต่เนี่ยรั่วหมด
อ๋อ
น้ำเปิดน้ำมาครึ่งอ่างแล้วน้ำก็ไหลหมด
ค่ะ อืม
อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้แล้วต้องมาเขาเอากระป๋องมาให้
ค่ะ อืม
เอากระป๋องมาให้ป้าใช้อยู่
นี่ก็2 ปีแล้วเหรอ
ตั้งแต่64เลย
64
ตั้งแต่เขามาทำเริ่มทำกันแรก
ทำหมู่บ้าน อืม
ต้องมาทำถนนทำอะไรเอา
ค่ะ
ถมถนนถมอะไรอ่ะ
ที่รถมามันวิ่ง
ใช่ใช่
บ้านป้าก็กระเทือนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วเสามันก็ระเบิดแล้วเขาก็มาทำเสาให้
อืมแต่มันก็ไม่เหมือนเดิมเหรอคะ
ใช่ มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วที่ร้าวๆเลอะๆพวกเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ย
ค่ะ
ไม่
ก็ยังร้าวอยู่
ก็ไม่เขาไม่ได้ทำ
อ๋อค่ะ
เขายังไม่ได้ทำเขายังไม่ได้ทำให้ ยังไม่ได้ทำให้
แล้วเรื่องเสียงนี่เป็นอุปสรรคเยอะไหม
ฮะ
เรื่องเสียงเนี่ย
เรื่องเสียงโหตอนแรกก็เสียงดังมากเสียงดังมากพอเสียงดังมากเขาไม่มาวัด
ค่ะ อืม
ไม่มาวัดพอเสียงไม่ดังแล้วมาวัด
ค่ะ
แล้วมันจะเอาเสียงที่ไหนล่ะ
อืม
ใช่ไหม
แล้วทุกวันนี้คือป้าได้รับผลกระทบยังไงบ้างตั้งแต่เรื่องห้องน้ำตั้งแต่อะไรอย่างนี้มาแล้วค่ะ
โอ้โห ทุกอย่างทางเข้าทางออก ทางเข้าทางออกเนี่ยเป็นเดือนๆแล้วไม่ได้ออกไปไหนเลย
ค่ะ
ใช่มันไปไม่ได้มันไปไม่ได้ทางเขาให้ทางโน้นทางโน้นเขาก็ทำสะพาน
อืม ค่ะ
ทุบสะพานปูนออก
ค่ะ
แล้วก็ทำสะพานใหม่เราก็เดินไม่ได้แล้วก็ไปไม่ได้ข้ามไปไม่ได้ใช่ไหมแล้วทางนี้เขาก็รื้อออกแล้วเขาก็ ไปให้ทางป้าตรงนั้นที่หนูเดินมาเหินเหินอ่ะ
ค่ะ
ป้าก็ขึ้นไม่ได้คนแก่จะขึ้นได้ไหมล่ะเหินขนาดนั้นอ่ะ
อืม ค่ะ
ไม่มีใครมามองเลย กรมเจ้าท่าก็ไม่มาดูเทศบาลก็ไม่มาดู
อืม
ไม่มีใครมาดูเลยอ่ะคิดดูสิใช่ไหมล่ะ
ค่ะตรงนี้ขึ้นกับเทศบาลเลยคะป้า
ใช่ขึ้นอยู่กับเทศบาล
เทศบาลอะไรคะตรงเนี้ย ในส่วนรับผิดชอบ
นายก
โอเค
นายกวิชัยบรรดาศักดิ์ประเกต
อ๋อเทศบาลนครปากเกร็ด
ใช่ไม่เคยมาดูเลยไม่เคยมามองมาถามป้ามาลำบากไหมอะไรไหมไม่เคยเลยอ่ะคิดดูแต่ไม่เคยมามองแล้วทุกวันนี้ก็ออกไม่ได้ออกไปไหนก็ไม่ได้
อืม อืม ค่ะ
เออให้ออกทางหมู่บ้านเดียว
อืม
ราคา50 ล้าน ผลที่สุดก็ออกไม่ได้น้ำท่วมเป็นขี้โคลนเป็นขี้เลนแล้วเราจะขับรถไปได้ไงรถล้นฟ้ามแต่หาด ใช่ไหมเออทุกวันเนี่ยป้าจ้างเขาขายขนของนะ
ค่ะ อืม
จ้างมอเตอร์ไซค์ขนของนะขนของเข้าขนของออกนะทุกวันเนี่ยใช่
ค่ะ แล้วทางเล็กออกทางด้านไหนได้คะป้าด้านนี้เหรอ
สะพานปูนเล็กนี่ใช่ไหมก็ออกไปนู่นเลยแล้วก็มันก็ออกไปเขื่อนประตูน้ำเลยประตูน้ำเลยแล้วตอนนี้ตรงนู้นก็ทำสะพานอีก
อืม
ทำสะพานข้ามคลองก็ออกไม่ได้
ค่ะ อืม
เขาก็ให้ป้าเนี่ยไปออกทางบ้านเดียว
ค่ะ
บ้านเดียวบ้าน50 ล้านตรงนู้น
ค่ะ
แล้วทางบ้าน50 ล้านเนี่ยมันก็ออกไม่ได้เป็นขี้โคลนเวลาฝนตกออกไม่ได้เลย ทุกวันนี้ชาวบ้านออกได้ที่ไหนล่ะออกกันไม่ได้ใช่ไหม
อืมและตรงนี้มีชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนหลายหลังคาเรือนไหมคะ
เนี่ยมีบ้านป้าเนี่ยเดือดร้อนบ้านนี้เขาก็บอกเขาไม่เดือดร้อน
อืม
อืม และนอกจากห้องน้ำที่พังเนี่ยมีตรงไหนอีกครับ
ก็มีเนี่ยนะ
ลองพาเดิน
เนี่ย บ้านป้าเนี่ยมันทรุดประตูนั่นก็ปิดไม่ค่อยได้แผงค้ำก็ปิดไม่ได้แล้ว
อยู่ไหนอีกพาเดินดูเลย
ใช่ขอเดินดูหน่อยนะมันไม่ค่อยนั่นนะ <coughs> หนูคิดดูสิ ทุกอย่างประตูนี่มันก็ปิดไม่ได้อันนี้นะเนี่ยอันเนี้ยเห็นไหมมันทรุดเห็นไหมอ่ะเอาเข้ามาได้เลย
หมดเลย
ไปหมดเลยเห็นไหม
อ๋อเบี้ยวเลยเนาะป้าเนาะ
มันเบี้ยวหมดเนี่ยเบี้ยวหมดเนี่ยทำอะไรไม่ได้นั่นก็ทรุดอันนู้นตอนแรกมันอ้าวาบเลยอ้าอย่างนี้เลยอ้าอย่างนี้เลยแล้วตอนนี้ดินมันทรุด
ค่ะ
ข้างล่างมันทรุดไปแล้วนี้มัน
อืม ค่ะ
ตรงไหน
ก็มาติด ไอ้ตรงเนี้ยคือจัวเนี่ยตอนแรกมันอ้าใหญ่มากเลยนะตอนแรกๆตอนนี้มันทรุดมาก
อืม
ทรุดมากนะค่ะมันก็ ติดดินแล้วคานติดดินที่เขาค้ำไว้
ตอนนี้กลัวไหมว่าบ้านจะพังเนี่ย
กลัวสิทำไมจะไม่กลัวล่ะปะโถ ถ้าเอาถอดไม้ค้ำยันออกไม่พังเหรอ
อืม
อืมอ๋อตอนนี้คือข้างล่างคือเอาไม้ค้ำไว้เหรอคะ
เขาค้ำไว้ให้
โอ้
ป้าบอกว่าอย่าค้ำเลยไม่ต้องค้ำถ้ามันพังก็ปล่อยให้มันพังไป
อืม
เนี่ยรัชลีดูเนี่ยตรงนี้เนี่ยเห็นไหม ตอนแรกมันจะอ้าแบบนี้นี่อ้าอย่างนี้เลยเนี่ยตอนแรกเลยที่เขามาทำตอนแรกอ้า
อ้านี่คือฟุตใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อนี่มันทรุดลงมาใช่ไหม
ใช่ใช่มันอ้าไงแล้วมันทรุดอันนู้นทรุดติดเลยตอนนั้นก็เหมือนกันสองฝั่งเหมือนกัน
อืม
ใช่
ไหน
ยังไม่รู้ไม่ได้บอก
ก็ยังคือเรายังไม่มีคำตอบในตรงนี้เลย
ยัง
แล้วถ้าโครงการเขาทำเสร็จเนี่ยป้าจะเข้าออกยังไงเขาบอกไหม
ก็ยังไม่รู้เลยเขายังไม่ได้บอกแล้วนี่เขาจะมาทำทางให้ป้าตรงนู้นเห็นไหมล่ะตอนแรกไปขึ้นศาลกันไปไกล่เกลี่ยคดีขึ้นศาลใช่ไหมพอไกล่เกลี่ยเสร็จแล้วเขาบอกเดี๋ยวจะมาทำทางให้ป้าออกเข้าออกได้ พอเสร็จแล้วไม่ได้ทำทางให้บ้านป้าไปทำทางให้บ้านนู้น
อืม
แล้วป้าจะออกได้ไงในพื้นที่ของเขา
อืม
มีเรื่องกับที่ป้าก็ต้องทำทางให้ที่ป้าใช่ไหม
ค่ะ
เออ ก็นั่นน่ะสิก็คิดดูสิ
อืม
แล้วไปทำทางออกให้บ้านนู้นใหญ่โตมโหฬารแล้วมาเสร็จแล้วมาบอกป้าว่าเสร็จแล้วแล้วถามว่าเสร็จแล้วที่ใครที่เขาไม่ใช่ที่ป้า
อืม
คือป้าเป็นผู้เดือดร้อนแต่กลับไปทำให้บ้านอื่น
ใช่
อืม
ทนายเขาอะเขาบอกว่าเขาอะ ไม่รู้ว่าที่ก็ต้องถามไปขึ้นศาลนั้นป้าก็ถามว่าต้องถามที่ว่าบ้านป้าเขตป้าตรงไหนตรงไหน
อืม
ป้าเดือดร้อนไม่ได้ทำให้บ้านป้าไปทำให้แล้วพอบอกมาเสร็จแล้วมาบอกว่าทำเสร็จแล้วเขาบอกว่าทำเสร็จแล้วเขาบอกทำเสร็จแล้วก็ถามว่าทำเสร็จแล้วคือบ้านใคร
อื
ใช่ไหมคือบ้านมันทรุดบ้านมันทรุดใช่ไหมเวลาเปิดเนี่ยดูสิ มันไปหมดแล้วทางไปทางนู้นหมดเลยเห็นไหม
อืมมันเอียงเลยใช่ไหมครับเนี่ย
มันเอียงมันเอียงมันเอียงตอนนี้มันเอียงอ่ะมันเอียงอ่ะเมื่อก่อนนี้มันไม่ติดกับไอ้เชิงชายนู้นใช่ไหมตอนนี้มันบ้านเนี่ยเรือนเนี่ยมันไปติดกับตรงนู้นแล้วไปติดกับที่ป้ายื่นออกไปอ่ะ
ตอนนี้บ้านนี่เทไปไหนอะครับ
ใช่เซติดทางนู้น
เทไป
เซไปทางนู้น
คือ จากมองด้วยสายตาเนี่ยนะบ้านเอียงไปทาง ซ้ายมือ
ใช่
ทางที่เขาทำถนนนะฮะ
ใช่ ใช่เอียงเอียงบ้านเอียงไปไอ้ทางนี้ข้างทางนี้ก็ตัวข้างล่างที่ดามไม้ไว้ก็ทรุดติดดินแล้ว
อืมโอเค
ติดดินหมดแล้วรอยต่ำกว่านั้นหน่อยหนึ่งแต่นี้มันติดแล้วเมื่อก่อนลอยลอยลอยเลย
นี่ทรุดลงไปอีกเยอะเลยใช่ไหม
ซุกซุดเยอะเลยซุดเยอะเลยซุดมากด้วย ใช่ ก็กลัวเดี๋ยวเผื่อถอดไม้นี่ออกแล้วเผื่อมันพังขึ้นมาทำไงเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหม เออแล้วตอนนี้ทางป้าจะไปไหนมาไหนก็ไปไม่ได้อะไปไม่สะดวกอ่ะ คุณนัก
แล้วที่บ้านเปิดเป็นร้านขายของด้วย
ใช่แล้วต้องจ้างวินตลอดเนี่ย
แล้วจะได้กำไรเนี่ยขายของ
ก็ไม่ได้กำไรที่ก็ขายไปงั้นแหละในเมื่อขายแล้วไงขายแล้วป้าก็ต้องขายไปใช่ไหม ถึงได้ว่า
คือ
จ้าง3 เที่ยวก็เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
ป้าอยากจะให้หน่วยงานเขาลงมาดูบ้างไหมว่าอะไรยังไงเราได้รับความเดือดร้อนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อป้าบอกตรงนะว่าป้าไปขึ้นศาลไกล่เกลี่ย2 ครั้งแล้ว
อืม
ไม่มีใครมามองเลย
ค่ะ
ใช่ไม่มีใครมามองเลย
คือป้าก็อยากให้ทางกรมเจ้าท่าลงมาดู
กรมเจ้าท่าก็ไม่เคยมาดูเลยว่าสะพานสูงเท่าไหนอะไรเท่าไหร่เนี่ยใช่ไหม
อืมเพราะ
แล้วคลองนี้ยังมีเรือวิ่งอยู่ปะ
ไม่มีมีเรือพายเฉยๆ
อืม
เรือ
อ๋อ
ไอ้
เพราะมันวิ่งไม่ได้ไงเขื่อนมันมีประตูน้ำเขื่อนหนึ่งมันทบ
ตรง
อ๋อ
มันกั้น
นี้เขาเรียกว่าคลองอะไรคะคุณป้า
คลองบางพัง
คลอง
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 บางพังบาง
บางพัง
อืม
พัง
อืม
อืม
มันมีเขื่อนหน้าวัดกับเขื่อนกลางใช่ไหมเรือก็เข้าออกไม่ได้ใช่ไหม
อืม แล้วถนนเลียบคลองเนี่ยที่พวกป้าเคยสัญจรกันในเมื่อก่อนเนี่ยคือตอนนี้ก็เดินไม่ได้แล้วใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
ใช่ก็ไปไม่ได้ก็ตั้งแต่ทำหมู่บ้านเนี่ยไปไม่ได้เลย
เขาทำถนนเข้าหมู่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
คือเห็นว่าก่อนหน้านี้มีสะพานข้ามไปฝั่งนู้นเหรอครับ
ใช่มีสิสะพานไม้
อืม
ตอนแรกเป็นสะพานปูนตอนแรกเป็นสะพานปูนใหญ่เลยสะพานปูนใหญ่มาก
สะพานไม้หรือปูน แล้วยังไงเกิดอะไรขึ้นกับสะพานปูน
แล้วเสร็จแล้วเขามาทุบ
เขาทุบเพื่ออะไรครับ
ไม่รู้เขาบอกถามทางนั้นเทศบาลมาทุบนะมาทุบอะถามเขาเขาบอกว่าที่ของเขาพูดอย่างเงี้ยแล้วป้าเลยถามว่าอ้าวที่หลวงเนี่ยซื้อขายกันได้ด้วยเหรอ
อืม
ซื้อขายให้ใครครับ
ก็โครงการเนี่ยเขาสั่งทุบไง
อืมคือเทศบาลมาทุบเองหรือโครงการทุบ
เทศบาลเนี่ยแหละมาทุบ
อืม
อันนี้เนี่ยเทศบาลมาทุบตอนแรกมาทุบผลแรกแล้วป้าไม่ให้ทุบ
อืม
ป้าบอกทุบแล้วป้าจะข้ามยังไงล่ะใช่ไหมแล้วอยู่ๆก็มาทุบว่าวันที่19พฤศจิกาวันลอยกระทงพอดีเราไปทำบุญเราไม่อยู่บ้านใช่ไหมกลับมาสะพานนี่โดนแมคโครมาทุบแล้ว
อืม
ใช่ไหมแล้วเปิดทางให้เราเข้าบ้านนิดเดียว
คือสาเหตุที่เขาทุบเนี่ยเพื่อจะให้โครงการหมู่บ้านเนี่ยทำสะพานเข้ามาแทน
ไม่รู้สิคงจะเป็นแบบนั้นละมั้ง คงจะเอื้อหมู่บ้านละมั้ง
อืม
ใช่ไหมขึ้นสะพานปูน
อ๋อ
ขึ้นสะพานปูนแล้วก็วิ่งไปตามสะพานเล็กๆชายคลองอย่างเงี้ย
เป็น อืม
ไหนไปดูหน่อยตรงไหนป้าที่เป็นสะพานอ่ะ
นี่ไงตรงเนี้ยเนี่ยคานสะพาน เนี่ย
ป้าไม่ต้องออกไปเยอะแค่ตรงนี้แหละ
ป้าก็ออกเนี่ยป้าก็วิ่งขึ้นสะพานเนี่ยคานสะพานมันอยู่นู่นไงคานสะพานปูนมันอยู่นู่นไงเนี่ยน่ะ
อ๋อ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ใช่ ไม่มีก็ทุบไปแล้วก็ไม่มีไง นะ ใช่ไหมแล้วก็ทุบไปแล้วมันก็ไม่มีสะพานแล้วไง
แล้วตอนนี้ก็ทำสะพานเลยให้
แล้วก็ทำสะพานไม้ให้ป้าแล้วเขาก็มาทุบออกอีก เขามารื้อออกไปอีก
แล้วสะพานนี้สะพานอะไร
สะพานนี้ให้ป้าวิ่งชั่วคราวไงเพราะป้าไปไม่ได้
อืม
ป้าออกไปไหนไม่ได้ไง ป้าเป็นเดือนๆแล้วป้าไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะอดอยากจะตายหาอยู่แล้ว
อืมออกไปไหนไม่ได้เลย
ใช่แล้วไปทางหมู่บ้านนู้นก็แฉะไปไม่ได้แล้วไปสะพานชายคลองเลียบคลองก็ไปไม่ได้เพราะว่าเขาทุบสะพานอีกก็ไปไม่ได้อีกใช่ไหม เนี่ย
แล้วเขามาพูดคุยกับป้าไหมว่า
มันลำบาก ไม่เคย ไม่มีโครงการก็ไม่เคยมาคุย เทศบาลก็ไม่เคยมาคุยไม่ว่าจะเป็นกรมเจ้าท่าหรืออะไรก็ไม่เคยมาคุย ไม่เคยมาถามทุกสุขเลยว่าเราลำบากหรือเปล่า อันนี้พูดเรื่องจริงเลยเนี่ยจริงๆนะ
แล้วถ้าโครงการเขาเสร็จแล้วก็ปิดทางเข้าออกเนี่ยจะทำยังไงคุณป้า
ไม่ได้หรอกก็ป้าก็ต้องขึ้นศาลอยู่แล้ว
ก็ไม่ยอม
ไม่ยอม
อยู่ของเราดีๆนะ
ใช่เรามีทางเข้าทางออกแล้วคุณมาปิดทางมันไม่ได้ ใช่ไหมเราเดือดร้อนอ่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ไม่ได้แล้วก็ซื้อกระป๋องมาให้ใช้
อืมเพราะอะไรป้าที่บอกว่าใช้ไม่ได้เนี่ยคือมันยังไง
มันรั่ว
อ๋อรั่ว
มันซุด
ไหนรั่วตรงไหนป้าเดินผ่าน
ก็2 ปีแล้วเหรอ
ตั้งแต่64เลยตั้งแต่เขามาทำ
64 ทำหมู่บ้าน
เริ่มทำวันแรก
อืม
ต้องมาทำถนนทำอะไรเอา
ค่ะ
ถมถนนถมอะไรอ่ะ
ที่รถมามันวิ่ง
ใช่ใช่
บ้านป้าก็กระเทือนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วเสาก็ระเบิดแล้วเขาก็มาทำเสาให้
อืมแต่มันก็ไม่เหมือนเดิมเหรอคะ
มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วที่เล้าๆเล้าๆพวกเนี้ย
ค่ะ
เรื่องเสียงโหตอนแรกเสียงดังมากเสียงดังมากพอเสียงดังมากเขาไม่มาวัด
ค่ะ อืม
ไม่มาวัดพอเสียงไม่ดังแล้วมาวัดแล้วมันจะเอาเสียงที่ไหนล่ะ
ค่ะ อืม
ใช่ไหม
แล้วทุกวันนี้คือป้าได้รับผลกระทบ
ทางเข้าทางออกเนี่ยเป็นเดือนๆแล้วไม่ได้ออกไปไหนเลย
ค่ะ
ใช่มันไปไม่ได้มันไปไม่ได้ทางเขาให้ทางทางนู้นทางนู้นเขาก็ทำสะพาน
อืม ค่ะ
ทุบสะพานปูนออก
ค่ะ
แล้วก็ทำสะพานใหม่เราก็เดินไม่ได้แล้วก็ไปไม่ได้ข้ามไปไม่ได้ใช่ไหมแล้วทางนี้เขาก็รื้อออกแล้วเขาก็ ไปให้ทางป้าผมว่าที่หนูเดินมาเหินเหินอ่ะ
ค่ะ
ป้าก็ขึ้นไม่ได้คนแก่จะขึ้นได้ไหมล่ะเหินขนาดนั้นอ่ะ
อืม ค่ะ
ไม่มีใครมามองเลย กรมเจ้าท่าก็ไม่มาดูเทศบาลก็ไม่มาดู
อืม
ไม่มีใครมาดูเลยอ่ะที่ดูสิใช่ไหมล่ะ
ค่ะตรงนี้ขึ้นกับ
หมู่บ้าน ราคา 50 ล้าน
อืม
ผลที่สุดก็ออกไม่ได้น้ำท่วมเป็นขี้โคลนเป็นขี้เลนแล้วเราจะขับรถไปได้ไงรถล้นปั้มไปหาดใช่ไหมเออทุกวันเนี่ยป้าจ้างเขาขายขนของนะ
ค่ะ อืม
จ้างมอเตอร์ไซค์ขนของนะขนของเข้าขนของออกนะทุกวันนะใช่
ค่ะ แล้วทางเล็กออกทางด้านไหนได้คะป้าด้านนี้เหรอ
สะพานปูนเล็กนี่ใช่ไหมก็ออกไปนู่นเลยแล้วก็มันก็ออกไปเขื่อนประตูน้ำเลยประตูน้ำเลยแล้วตอนนี้ตรงนู้นก็ทำสะพานอีก
อืม
ทำสะพานข้ามคลองก็ออกไม่ได้
ค่ะ อืม
เขาก็ให้ป้าเนี่ยไปออกทางบ้านเดียว
ค่ะ
บ้านเดียวบ้าน50 ล้านตรงนู้น
ค่ะ
แล้วทางบ้าน50 ล้านเนี่ยมันก็ออกไม่ได้เป็นขี้โคลนวันฝนตกออกไม่ได้เลย
อืม
ทุกวันเนี่ยชาวบ้านออกได้ที่ไหนล่ะออกกันไม่ได้ใช่ไหม
อืมและตรงนี้มีชาวบ้าน
นี่คือเป็นตัวอะไรนะ
เนี่ยเขาค้ำไว้ไม่ให้บ้านมันพังไง
อืม
เขามาค้ำไว้ไม่ให้บ้านพัง
ก็นี่คือทางโครงการหมู่บ้านคือมาทำค้ำไว้ให้ป้า
ใช่ใช่มาค้ำเขามาทำเอง
คือถ้าไม่ค้ำนี่ก็โค่นไปแล้วใช่ไหมป้า
ใช่เออป้ายังบอกเลยไม่ต้องค้ำหรอกให้มันโค่นไปเลยจะได้ทำบ้านให้ใหม่
อืม
ใหม่ครับ
คานเนี่ย คานเนี่ยมันติดดินหมดแล้วเห็นไหมล่ะหนูเห็นไหมความสะเทือนเห็นไหม ติดดินแล้ว
อ๋อตอนแรกมันไม่ติดใช่ไหม
ใช่ไหมไม่ติดตอนนี้มันติดแล้ว ติดแล้วไปทางนู้นก็ทรุดเยอะเลยน่ะ
อืม
อืม
เห็นไหม แล้วเขาล้อมไปหมดเลยเนี่ยทุกด้านล้อมคานไปหมดทุกด้านเห็นไหมล่ะ
โอ้ยถ้าไม่ติดที่ยึดนี่ไปแล้วนะ
ถ้าไม่ติดที่ยึดก็พังแล้ว
สเตย์ทำสเตย์รับเลยนะ
ลอยลอยเลย
นี่ทรุดลงไปอีกเยอะเลยใช่ไหม
ซุ ดเยอะเลยซุดเยอะเลยซุดมากด้วย ใช่ ก็กลัวเดี๋ยวเผื่อถอดไม้นี่ออกแล้วเผื่อมันพังขึ้นมาทำไง
ไม่มี ค่ะ
อืม
ใช่ไหม เออแล้วตอนนี้คานป้าจะไปไหนมาไหนก็ไปไม่ได้อะไปไม่สะดวกอ่ะ
อืมแล้วที่บ้านเปิดเป็นร้านขายของด้วย
คุณ ใช่แล้วต้องจ้างวินตลอดเนี่ย
แล้วจะได้กำไรเนี่ยขายของ
ก็ไม่ได้กำไรจะขายไปงั้นแหละในเมื่อขายแล้วไงขายแล้วป้าก็ต้องขายไปใช่ไหมไม่ใช่ว่า ใช่ไม่มีใครมามองเลย
คือป้าก็อยากให้ทางกรมเจ้าท่าลงมาดู
กรมเจ้าท่าก็ไม่เคยมาดูเลยว่าสะพานสูงเท่าไหนอะไรเท่าไหร่
อืม
แล้วคลองนี้ยังมีเรือวิ่งอยู่ป่ะ
ไม่มีมีเรือพายเฉยๆ
อ๋อ
เนี่ยก็มันวิ่งไม่ได้ไงเขื่อนมันมีประตูน้ำเขื่อนมัน
ตรงนี้เขาเรียกว่าคลอง
ไม่ เลยสะพานปูนใหญ่มาก
อ่าแล้วยังไงเกิดอะไรขึ้นกับสะพานปูน
แล้วเสร็จแล้วเขามาทุบ
เขาทุบ พื่ออะไรครับ
ไม่รู้เขาบอกถามตอนนั้นเทศบาลมาทุบนะมาทุบอ่ะถามเขาเขาบอกว่าที่ของเขาพูดอย่างเงี้ยแล้วป้าได้ถามว่าอ้าวที่หลวงเนี่ยซื้อขายกันได้ด้วยเหรอ
ซื้อขายให้ใครครับ
แล้วโครงการเนี่ยเขาสั่งทุบนะ
อืมคือเทศบาลมาทุบเองหรือโครงการทุบ
เทศบาลเนี่ยแหละมาทุบ
อืม
ทีนี้นะเทศบาลมาทุบตอนแรกมาทุบผลแรกแล้วป้าไม่ให้ทุบป้าบอกทุบแล้วป้าจะข้ามยังไงล่ะใช่ไหมแล้วอยู่ๆก็มาทุบว่าวันที่19พฤศจิกาวันลอยกระทงพอดีเราไปทำบุญเราไม่อยู่บ้านใช่ไหมกลับมาสะพานนี่โดนแมคโครมาทุบแล้ว ใช่ไหมแล้วเปิดทางให้เราเข้าบ้านนิดเดียว
หรือสาเหตุที่เขาทุบเนี่ยเพื่อจะให้โครงการหมู่บ้านเนี่ยทำสะพานเข้ามาแทน
ไม่รู้สิคงจะเป็นแบบนั้นละมั้ง
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีเขาทุบไปแล้วก็ไม่มีไง นะ ใช่ไหมแต่ก็ทุบไปแล้วมันก็ไม่มีสะพานแล้วอ่ะ
บ้านเข้ามาเนี่ยถามว่าถ้าหมู่บ้านเสร็จจะออกไหม เขาไม่ง้อพี่เลย
ป้าเนี่ยก็อยู่บ้านทุกวัน
หลังหมู่บ้านมีการทุบ
บางวันอยู่คนเดียวแต่
เปิดร้านขายของชำอะเนาะ
สะพาน ปิดทางเข้า
เสาร์ก็จะอยู่
นี่คือลูกหลานไม่กล้าอยู่เลยเหรอครับป้า
ลูกหลานเขาไปทำงานกันหมด
อืม
เขาไปทำงานกันหมดลูกหลานน่ะเขาไปทำงานเขาก็แยกตัวไปทำงานเขาก็ต้องไป
อืมกลางคืนนี่กลัวกลางคืนกลัวถล่มเหรอ
เช่าบ้านอยู่ ตัวสิ อาจารย์ 48
อ้าวท่อประปาใคร
จ้างวินตลอดจ้างค่ามอเตอร์ไซค์ตลอดค่ามอเตอร์ไซค์กินหมดขายของก็ไม่ได้อะไรดีนะไม่ได้ดิบได้ดีกำไรก็ไม่ได้เท่ากับเอาเงินกำไรไปจ้างมอเตอร์ไซค์
ค่ะ อืม ค่ะแล้วเวลาที่จะเอาของเข้ามาในร้านอะไรเงี้ยป้าก็จะเขียนให้วินมอเตอร์ไซค์ไปซื้อให้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่วินมอเตอร์ไซค์คันเมื่อกี้เนี่ยเขาจะไปซื้อให้บางทีเขาวิ่ง3
อืม
รอบ4 รอบ
อืมไปซื้อของให้ป้าเนี่ยนะ
บางที ใช่ใช่เพราะมันเป็นมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่รถใช่ไหมล่ะ
อืม ค่ะ
มันลำบากไหมล่ะ ใช่อันนี้ถึงบอกว่าหมู่บ้านมาเนี่ยตัดอาชีพทำมาหากินของป้าเลยจริงๆ
อืม
จากป้าเคยสบายมีความสุขจริงๆถึงบอกคำเดือดร้อนมาก จริงๆบอกตรง เยอะแยะตอนที่จะสร้างสะพานจะสร้างคลองจะทุบสะพาน
ค่ะ
มากันเยอะแยะแต่ไม่เคยจะมาถามโครงการก็ไม่เคยมาถามเทศบาลก็ไม่เคยมาถามว่า
อืม เราได้รับผลกระทบไหมอะไรเงี้ย
ทำอย่างนี้ ใช่ได้รับผลกระทบไหมเดือดร้อนไหมอะไรไหมไม่เคยเลยจริง
อืม
ทุกวันนี้มีใครเคยมาถามไหมไม่มี
อืม
ไม่มีเลยจริงบอกตรงพูดจากใจจริงเลยนี่บอกเบื่อแย่แล้วเลย
อืม
ไม่เคยช่วยเหลือประชาชนเลยชาวบ้านเดือดร้อนไม่ช่วยเลย
อืม เครียดไหมคะด้วยความที่เรา
อะไรก็ไม่ได้ ถึงได้บอก ถ้ามีตะพงสะพานข้ามคลองอย่างเมื่อก่อนนะป้าไม่ว่ายังออกไปได้เดี๋ยว
อืม
ไม่ได้เลยอ่ะมันไปไหนไม่ได้แล้วเราเป็นรถป๊อปด้วยปีนสูงๆก็ไม่ได้
อืม
กำลังมันไม่พอจะขึ้น ใช่ไหมรถป้าเนี่ยมันไม่มีกำลังไม่มีกำลังจะขึ้นสะพานสูงๆมันไม่มีกำลัง
อืม
แล้ววันนั้นช่องที่พิรดาใช่ไหม
อ่าใช่ <laughs> ที่เขาบอกของช่อง7ช่องวันใช่ไหม
ก็ลงไปนะอะไรเรื่อง
เดี๋ยว
ได้ได้
ไหน ตัด
เปิดเนี่ยลื่นนะเนี่ย ตลกก็จะเดิน อันเนี้ยมันจะออกหน้าหมู่บ้าน
แบบเขาสร้างขึ้นมาป้าก็ได้รับผลกระทบเกือบ3 ปีแล้วเนาะ
อืม
ค่ะแล้วทีนี้ความเป็นอยู่ของป้ายังไงบ้างคะเนี่ยเบื่อไหมกับการที่เราได้รับผลกระทบอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เบื่อเหมือนกันนะเบื่อเหมือนกันบอกตรงว่าเบื่อเบื่อเหมือนกันเนี่ยมันไปไหนไม่ได้มันออกไม่ได้มันอะไรไม่ได้มันเบื่อบอกตรงมันเบื่อเมื่อก่อนเราเคยอยู่สบายสบายอะ
อืม
พอหมู่บ้านเข้ามาแล้วทำความเดือดร้อนให้ป้าเนี่ย
อืม
มันเบื่อจริงๆ
ค่ะ
เบื่อมาก
แล้วอยากจะขายหนีไหมอยากจะขายทิ้งแล้วอยู่ที่อื่นไหมป้า
บางครั้งก็อยากจะขายหนีแล้วอย่าเบื่อบอกตรง
อืม
จริง
ค่ะแล้วน้องมาญาติมาก็ไม่กล้านอนหรือว่าอะไรยังไงคะ
น้องไม่มานอนเลยไม่ค้างมาก็ไม่ค้างเขา
กลัว กลัวเหรอคะ
ใช่
เขากลัวอะไรคะป้า
เพราะกลัวนอนกลัวบ้านมันทรุดลงมา
อืมค่ะ
อืมอะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็โดนตัดขาดจากญาติพี่น้องเลย
ก็เขาก็ไม่ได้มาเขาไม่กล้ามากันเนี่ย
อืม
ป้าก็ไปไหนมาไหนไม่ได้เลย
ก็ป้าก็ไปไม่ได้เนี่ยอดจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ยบอกตรงพูดตรงๆเลยว่าเนี่ย
อืม
ก็อยู่คนเดียวขายของนั่งตรงเนี้ย
ก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย
เดินเดินไปมาเนี่ยใช่ไหมคุณยาย
นั่งอยู่ตรงเนี้ย
อืม
จริงๆจ้างวินตลอด
อืม
ไปไหนก็จ้างวินตลอดจ้างค่ามอเตอร์ไซค์ตลอดค่ามอเตอร์ไซค์กินหมดขายของก็ไม่ได้อะไรดีนะ
อืม
ไม่ได้ดิบได้ดีกำไรก็ไม่ได้เท่ากับเอาเงินกำไรไปจ้างมอเตอร์ไซค์
ค่ะแล้วเวลาที่จะเอาของเข้ามาในร้านอะไรอย่างเงี้ยป้าก็จะเขียนให้วินมอเตอร์ไซค์ไปซื้อให้อย่างเงี้ย
ใช่ใช่วินมอเตอร์ไซค์คันเมื่อกี้เนี่ยเขาจะไปซื้อให้บางทีเขาวิ่ง3
อืม
รอบ4 รอบ
อืมไปซื้อของให้ป้าเนี่ยนะ
บางทีเนี่ย ใช่ใช่เพราะมันเป็นมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่รถใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เออมันลำบากไหมล่ะ ใช่ อันนี้ถึงบอกว่าหมู่บ้านมาเนี่ยตัดอาชีพทำมาหากินของป้าเลยจริงๆ
อืม
จากป้าเคยสบายมีความสุขจริงๆเนี่ยบอกทำเดือดร้อนมาก จริงๆบอกตรง ไม่เคยผู้ใหญ่ก็ไม่เคยมามองเลยนะ
อืม
ไม่เคยเลยกรมเจ้าท่ามากันเยอะแยะตอนที่จะสร้างสะพานจะสร้างคลองจะทุบสะพาน
ค่ะ
มากันเยอะแยะแต่ไม่เคยจะมาถามโครงการก็ไม่เคยมาถามเทศบาลก็ไม่เคยมาถาม
อืม
ว่าเออ
เราได้รับผลกระทบไหมอะไรอย่างเงี้ย
ทำอย่างนี้ ใช่ไม่รับผลกระทบไหมเดือดร้อนไหมอะไรไหมไม่เคยเลยจริงๆ
อืม
ทุกวันนี้มีใครเคยมาถามมั้งไม่มี
อืม
ไม่มีเลยจริงๆบอกตรงเนี่ยพูดจากใจจริงเลยเนี่ยบอกว่าเบื่อแย่แล้วเลย
อืม
ไม่เคยช่วยเหลือประชาชนเลยชาวบ้านเดือดร้อนไม่ช่วยเลย
อืม เครียดไหมคะด้วยความที่เราแบบเคยอยู่แบบสบายๆแล้วคุณป้ามาโดนสภาวะแบบเนี้ย
เครียดดิบางทีทำไมไม่เครียดล่ะ ใช่เราเครียดเครียดมากบอกตรงเมื่อก่อนเรามีความสุขจะตายไปตอนนี้ไม่มีความสุขเลยมีแต่ความทุกข์
อืม
จริงๆมีแต่ความทุกข์ไปไหนก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ ถึงได้บอก ถ้ามีตะพงตะพานข้ามคลองอย่างเมื่อก่อนนะป้าไม่ว่ายังออกไปได้เดี๋ยวมันไม่ได้เลยอ่ะมันไปไหนไม่ได้แล้วเราเป็นรถป๊อปด้วยปีนสูงๆก็ไม่ได้
อืม
กำลังมันไม่พอจะขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมรถป้าเนี่ยมันไม่มีกำลังไม่มีกำลังจะขึ้นสะพานสูงๆไม่มีกำลังใช่
แล้วขี่รถนี่กลัวจะล้มไหมเนี่ย
กลัวดิล้มไปเลยสองหนแล้วตั้งแต่สะพานไม้ที่เขาสร้างให้อะล้มไปสองหนแล้วดีไม่ตกคลองเข้าใจไหม เออ ถึงได้ว่าสิ
เรียกว่าแบ่งเป็น2ระยะนะครับผมเป็นระยะสั้นและระยะยาวแล้วกันระยะสั้นเนี่ยก็เข้าใจว่าก็ลำบากในระดับหนึ่งแต่ว่าเราก็เรียกว่าก็เยียวยาในระยะสั้นก็คือทำทางนี้ออกไปยันคลอง เพราะฉะนั้นถ้าเราได้คิดแบบ2แบบคือ step แรกถ้าจะออกทางคลองเนี่ยก็จะเป็นทางนี้สะพานไม้เรียบๆออกไป ทางโน้นถ้าเป็นอีกทางหนึ่งเนี่ยก็คือถ้าจะออกไปทางติวานนท์เป็นทางหลักก็จะมีตัวที่ผมทำเป็นทางเชื่อมไว้ให้ที่กว้างประมาณ6เมตรเนาะก็เพียงพอสำหรับรถ มอเตอร์ไซค์
อืม
แต่ว่าตรงเนี้ยที่ว่าชันเนี่ยก็เข้าใจแต่ว่าก็จะเป็นเรียกว่าชั่วคราวไม่เกิน1เดือนไม่เกิน1เดือนเพราะตัวเนี้ย ผมพาดคานเนี่ยอาทิตย์หน้าก็ข้ามได้ละ
อืม
พอข้ามได้เสร็จเราก็เชื่อมทางให้เป็นเหมือนเดิม ส่วนระยะยาวเราเยียวยายังไงก็เราก็มีทางออกให้เหมือนเดิมทางนี้เรายังคงไว้อยู่ ส่วนทางหลักเราที่ผมเชื่อมให้ทางนั้นก็เป็นยืนยันว่าเป็นทางถาวร ไม่ได้ว่าทุบทิ้งไม่ได้เป็นอะไรครับผม
แล้วอย่างนี้ชาวบ้านจะมีการใช้ออกเข้าออกได้ไหมหลังจากที่หมู่บ้านโครงการเสร็จ
อ๋อเข้าได้ครับเข้าได้เข้าได้ก็ตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าบริษัทก็มีการยืนยันกับทางชาวบ้านละเวลาที่ไปเจรจากันเวลามีการประกาศตลอดมีการประกาศตลอดมีป้ายไวนิลอยู่ครับมีป้ายไวนิลอยู่
และในส่วนของบ้านเนี่ยที่รับความเสียหายเนี่ยทางโครงการเนี่ยจะมีการเข้ามาซ่อมดูแลไหม
อันนี้เป็นกลไกของกฎหมายเนาะเราซ่อมให้ตามจริงเช่นตัวหนุนบ้านตัวรองบ้านหรือว่าที่เคยชำรุดตัวห้องน้ำซึ่งถามว่า ทางคุณป้าพอใจไหมอันนี้ผมต้องเรียกว่าเป็นไปตามขั้นตอนเป็นไปตามขั้นตอน ก็จะมีอ่ะ1 step 2 step 3 step แต่สุดท้ายแล้วความว่าพึงพอใจเนี่ยมันประเมินออกมาตัวเลขไม่ได้ว่าพึงพอใจ10เต็ม10 9เต็ม10 8เต็ม10คำว่าดีคืออะไรดีของผมคืออะไรดีของพี่คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยผมแต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างไปตามกรอบ
อืม อืม
ครับมีขั้นตอนของมันอยู่
อย่างบ้านป้าของเขาอย่างเงี้ยค่ะที่ทรุดเอียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ทางโครงการของเรามีอะไรที่จะมาซ่อมแซมมาดูแลเยียวยาอะไร
อืม ครับ อันนี้ผมมองว่าคงต้องเป็นขั้นตอนของการว่าให้สร้างเสร็จก่อนแล้วเราค่อยมาประเมินเนาะ มาประเมินเพราะถ้าเกิดประเมินก่อนเนี่ยว่ามันเสียหายเท่าไหร่แต่โดยที่ยังสร้างไม่เสร็จนั่นมันยังไม่ถึงปลายทาง ครับผมครับ
ก็พอ
ในละแวกนี้ผลกระทบกี่บ้านหลังคาเรือนครับ
ตอนนี้ผมกี่หลังคาเรือนถ้าโดยตรงนะตอนนี้ก็จะมีอยู่บ้านป้าลินบ้านพี่ปุ๊ สะพานอีกหนึ่งตัวที่อยู่ใกล้ๆกันแต่บ้านนั้นคือเขาก็เข้าใจแล้วก็เดี๋ยวรอก็มีนัดหมายแล้วนัดหมายเขาว่าวันที่11เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปประเมินทางของเขามันจะเสร็จก่อน
มีกี่หลังคะที่ได้รับผลกระทบเนี่ยค่ะ
ประมาณ3หลังครับโดยตรงนะครับผมส่วนนอกนั้นจะเป็นผลกระทบปลายเช่น
สามหลังคาเรือน
ทางหมู่บ้านตอกเสาเข็มบ้านที่เป็นบ้าน2ชั้นปกติบ้านก็จะมีร้าวบ้างมีอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆซึ่งก็ปกติเหมือนบ้านของนักข่าวเวลามีสมมติ in case ว่าเพื่อนบ้านสร้างบ้านข้างๆแล้วเขาตอกเสาเข็มบ้านพี่บ้านผมก็มีร้าวบ้างโดยปกติซึ่งกลับกันถ้าเป็นบ้านเพื่อนบ้านกันเองอะทำความเสียหายอะเขาคงไม่ได้มาซ่อมให้เราแต่นี่เราเป็นโครงการเราก็มีขั้นตอนของเราในการเยียวยาอยู่แล้วครับผมไม่ต้องห่วง
สุดท้ายนี่มีอยากจะฝากบอกอะไรไหม
ครับผม
อยากจะฝากบอกชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบในโครงการไหม
คือทางโครงการเข้าใจดีว่าการก่อสร้างเนี่ยหรือ facility หลายๆอย่างเนี่ยมัน ขณะก่อสร้างมันอาจจะสร้างความรำคาญสร้างความเดือดร้อนใจบ้างเล็กน้อยแต่ เชื่อเถอะพอมันสร้างเสร็จแล้วแน่นอนคุณจะสบายขึ้นยกตัวอย่างจากอะไรเช่นรถไฟฟ้าบ้านผมเนี่ยอยู่ติดแนวรถริมรถแนวรถไฟฟ้า รำคาญมากตอนคืนนอนไม่หลับแต่สิ่งที่ได้มาปีหน้าผมก็มีรถไฟฟ้าติดบ้านผมเลยอันนี้ก็เหมือนกัน แต่เดิมเนี่ยชาวบ้านไม่สามารถออกถนนติวานนท์ได้ บ้านมุมนั้นลองไปสัมภาษณ์ได้ เขาเคยมีคนเสียชีวิตเพราะว่ารถพยาบาลเข้าไม่ถึงกว่าจะหามเปลไปเนี่ยใช้เวลาประมาณ20 นาที ก็ สูญเสียแต่พอหมู่บ้านเข้ามาแล้วมีถนนเข้ามากว้าง9 เมตร แน่นอน เราเข้าถึงอะไรหลายๆอย่างปลอดภัยมากขึ้นเพราะถ้าเรามองภาพไกลๆปั๊บข้อเสียมีแน่นอนแต่ข้อดีมันก็มีแต่ข้อเสียมันจำกัดอยู่แค่เนี้ยขณะการก่อสร้างซึ่งอย่างที่เห็นผมระดมรีบสร้างให้เร็วที่สุด ครับผมอันนี้คือเป็นมุมทางของทางโครงการครับ
แล้วถนนเลียบคลองเงี้ยค่ะทางโครงการก็ทำออกให้สองฝั่งเหมือนเดิมใช่ไหม
อ๋อเหมือนเดิมครับผมให้สโลแกนง่ายๆเลยสรุปง่ายๆเลยอะไรที่ชาวบ้านเคยได้และเคยมีทุกอย่างจะเหมือนเดิม แต่อะไรที่ชาวบ้านไม่เคยมีเช่นทางออกตรงนี้ชาวบ้านจะได้เพิ่มเพราะฉะนั้นมันในระยะยาวมันไม่มีเสียมันมีแต่ข้อได้มันมีแต่ข้อดีแต่ในระยะสั้นเนี่ยระยะการก่อสร้างเนี่ยแน่นอน ผลกระทบจากการก่อสร้างมันย่อมมีหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณสร้างสนามบอลคุณสร้างทางด่วนรถไฟฟ้าทุกอย่างมี แต่หลังจากสร้างเสร็จแน่นอนมันดีขึ้น ครับผม